โอเคฮะก็กราบสวัสดีทุกคนกันครั้งด้วยนะฮะอยู่กับผม matmee คงกับ game Roblox กับแผ่นที่มีชื่อว่า Demon Slayer RPG 2 นั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวมนต์อสูรโลหิตนะครับผมมนต์อสูรบิวะนั่นเองนะฮะถ้าใครเคยดูในคิเมซึโนะยาบะนะฮะตัวละครที่ใช้ ตัวละครอสูรที่ใช้บิวะนะครับผมได้ปรากฏตัวมาแค่ตอนเดียวเท่านั้นนะครับผมคือตอนสุดท้ายเลยนะฮะ ซึ่งตัวละครนางมีบทบาทในอนิเมะและในมังงะไม่มากนะครับผมจะมีตอนท้ายๆสุดเลยแหละนะจะแอบ spoil นิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะฮะที่ลงคลิป late และคนลงคลิปช้านะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มหาวิทยาลัยเปิดแล้วนะฮะผมก็อาจจะมีเวลาว่างน้อยลงนะในการตัดคลิปนะก็ต้องขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะโอเคมาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะฮะ มนต์อสูรบิวะนะฮะในเกมนี้บอกก่อนว่าเป็นมนต์อสูรที่มี3 skill แต่ skill เป็น skill พิเศษนะครับผมเป็นพิเศษยังไงก็คือเอาเป็น skill random นั่นเองนะครับผม skill random ก็คือมันจะ random ว่ามันจะออกอะไรนะฮะว่าเช่นผม skill กด R เนี่ยมันจะ random 3อย่างก็คือโคคุชิโบออกมาอากาสะออกมาหรือว่า Rui ออกมานั่นเองนะครับผมนะโอเคแอบ spoil นิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูประวัติของนางแล้วก็รีวิวของ skill ของนางกันเลยนะครับผมนะ ก็ถ้าใครไม่อยากดู spoil นะครับผมก็ข้ามไปดูรีวิว skill ได้เลยนะโอเคครับผมไปกันเลยฮะ ประวัติของนาคิเมะนะครับผมเมื่อก่อนนางเป็นเด็กสาวตัวน้อยนะครับผมต้องบอกว่าหญิงสาวดีกว่านะฮะเป็นหญิงสาวตัวน้อยนะครับผมที่ชอบการเล่นบิวะมากๆนะครับผมก็คือเล่นเป็นอาชีพนั่นแหละนะฮะแต่ว่านางก็ไม่ได้มีฝีมืออะไรแบบเก่งกาจขนาดนั้นนะครับผมก็คือฝีมือทั่วไปนะฮะ ก็คือนางโชคร้ายนะครับผมที่มีสามีนะฮะที่ติดการพนันอย่างมากนะครับผมแล้วก็ ครอบครัวของนางนั้นก็ต้องยากจนนะฮะเพราะว่าสามีของนางติดการพนันนะครับผมนางจึงต้องทำงานไปด้วยนะครับผมหาเงินไปด้วยนะฮะแต่สุดท้ายเงินก็หมดเพราะว่าสามีนั้นเอาไปลงกับการพนันนะครับผม นาคิเมะนั้นนะครับผมใช้การเล่นบิวะนั้นนะฮะ ในการทำมาหากินนะครับผม ซึ่งต่อมานะฮะ สามีของนางนั้นนะครับผมก็ได้ติดการพนันอย่างหนักจนทำให้เสียเงินหมดเนื้อหมดตัวนะครับผมจึงทำให้ต้องเอาสิ่งของภายในบ้านนะฮะไปขายเพื่อแลกเงินไปใช้หนี้เขานะฮะ นาคิเมะนั้นก็ต้องลำบากนะครับผมก็คือ ทำอะไรไม่ได้อะก็ต้องทำใจนะฮะก็ต้องบอกงี้ก่อนนะครับผม ต่อมาไม่นานนะครับผมนาคิเมะก็คือทนไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าสามีของนางนั้นนำ ของของนางนะของซึ่งมันเป็นที่รักของนางเนี่ยไปขายนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบ ทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะฮะจึงทำให้กิมิโนของนางเนี่ยสุดที่รักของนางเลย ฉีกขาดนะครับผม ก็นางก็เสียใจนะครับผมจนถึงขีดสุดนะฮะนางก็ได้บันดาลโทสะนะครับผมใช้ค้อนเนี่ย ทำการตีไปที่สามีของนางนะฮะจนเสียชีวิตนั่นเองนะครับผมในการที่นาคิเมะนั้นเป็นหญิงสาวนะฮะแล้วก็ เพิ่งได้ทำการสังหารคนเป็นครั้งแรกนะฮะจึงทำให้นั้นตัวนางนั้นมือสั่นนะครับผมตัวแข็งทื่อนะฮะ นางก็ต้องไปทำงานนะครับผมในวันที่นางฆ่าสามีของนางนั้นนะฮะก็นางได้สัญญากับผู้ว่าจ้างไว้นะครับผมว่าจะไปเล่นบิวะในงานให้นะครับผมนางจึงต้องใส่ชุดกิโมโนที่ขาดอย่างนั้นนะฮะไป งานนะครับผมเพื่อไป แสดงนะฮะเพื่อไปหาเงินนั่นเองนะฮะ นางก็ทำการเล่นไปนะครับผมโดยที่นางนั้นมือสั่นตัวแข็งสะท้านอยู่นะฮะแต่ผลลัพธ์กลับกันนะครับผม ในวันนั้นนะนางสามารถเล่นได้ดีมากๆนะครับผมจนคนที่ดูเนี่ยแบบกล่าวคำชมเชยเลยนะว่าแบบนางมีฝีมือที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมจึงทำให้นางรู้สึกว่าโอเคดีใจอะไรประมาณนี้นะครับผมนางก็คิดว่าโอเคอันนี้คงจะเป็นทางของเราแหละ นางจึงทำการสังหารคนนะฮะก่อนขึ้นเล่นบิวะทุกครั้งนะครับผม ต่อมาในวันหนึ่งนะฮะนางก็ได้คิดจะสังหารผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมผู้ชายคนนั้นก็คือคิมุสกิมุซันนั่นเองนะฮะ แต่นางก็ไม่สามารถทำได้นะครับผมเพราะว่ามูซันนี่เป็นราชาอสูรถูกไหมและนางก็เป็นแค่มนุษย์อยู่นะฮะแต่มูซันไม่ฆ่านางนะครับผมเพราะว่า นางนั้นมีความกล้าหาญนะฮะแล้วมูซันก็ถูกใจด้วยนะฮะจึงทำให้ เปลี่ยน นางเป็นอสูรนั่นเองนะครับผม มนต์อสูรของนางนั้นนะครับผมขอบอกก่อนว่าเป็นมนต์อสูรเกี่ยวกับการวาร์ปนั่นเองนะฮะการ มนต์อสูร เขาเรียกอะไรดึงเข้ามาในพื้นที่ขอบเขตอาณาเขตของตัวเองประมาณนั้นนะฮะ เป็นอสูรที่อยู่เคียงข้างมุซันโดยตลอดนะครับผมเพราะว่า มุซันเอาไว้ใช้แบบเอาไว้หนีอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะเพราะว่าในอาณาเขตของนางนั้นนะครับผมไม่มีใครสามารถมาสู้กับนางได้เพราะว่าไม่มีใครสามารถแตะตัวนางได้นั่นเองนะครับผมยกเว้นนายเหนือหัวของนางก็คือมุซันนะครับผมที่อนุญาตให้มาเคียงข้างกายของนางนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะนางได้เลื่อนขั้นเป็น1ใน12อสูรจันทราข้างขึ้นนะครับผมลำดับที่6หรือลำดับที่5นี่แหละผมจำไม่ผิดนะ ก็เพราะว่า นางมีความสามารถในการแบบเคลื่อนย้ายนั่นเองนะฮะ โอเคจบกันนะครับผมไปดูรีวิว skill กันดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็มาถึงการรีวิว skill กันแล้วนะฮะ skill ของบิวะนะครับผมบอกไปก่อนว่ามีแค่3 skill เท่านั้นนะครับผมแต่ว่า skill ที่2 skill ที่3นั้นเขาก็ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ด้วยนะฮะเมื่อก่อนมีแค่2 skill เท่านั้นนะครับผมก็คือ E กับ R นะฮะ1กับ2เท่านั้นนะฮะ ใน patch นี้เขาอัปเดต skill ที่3มาใหม่แล้วนะครับผม บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า skill พิเศษมันเป็น skill เอ้ยไม่ใช่สิ บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่ามนต์อสูรนี้เป็นมนต์อสูรที่พิเศษยังไงก็คือ skill มันเป็น random นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูตรงนี้แหละแล้วก็จะมีท่าพิเศษด้วยนะครับผมถ้าใครเล่นใน PC นะฮะกดตัว V นะครับผมเห็นไหม มันจะมีเพลงขึ้นนะฮะเพลงนี้ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ว่าเล่นจนจบเพลงได้เลยนะฮะกดตัว V นะครับผมเพลงมันจะได้ยินแค่เราคนเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ผู้เล่นอื่นจะไม่ได้ยินนะ โอเค มารีวิว skill กันดีกว่าครับผม skill ที่1นะฮะเป็น skill ดีดบิวะนะครับผมซึ่งผู้ใช้จะทำการดีดบิวะนะฮะคนที่โดนนะครับผมหรือว่าศัตรูจะทำการ warp ไปในปราสาทไร้ขอบเขตนะครับผมจะโดนน้อง Rui เนี่ยขรึงเอานะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะหาภาพแปะไว้ด้วยนะครับผมนะโอเค มาดูกันเลยฮะกด E ตึ้งเรียบร้อยครับผม เราก็เข้าไปตีได้นะฮะในระหว่างที่เรากด E หรือว่า skill 1นั้นนะครับผมศัตรูจะไม่สามารถขยับร่างกายได้นะฮะซึ่งทำให้เราเข้าไปตีมันได้นั่นเองนะฮะ skill นี้รีเป็นเวลา15 วินาทีนะครับผมถือว่าเป็น skill ที่นานมากนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่ามนต์อสูรบิวะนี่คือรีนานทุก skill เลยนะแล้วก็ skill มีน้อยด้วยนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมกดตัว E ตึงๆเนี่ยเห็นไหมศัตรูจะติด stun นะครับผมประมาณสัก2 หรือ 3 วินั่นแหละนะ มาดู skill ต่อไปครับผม skill ที่2นะฮะเป็น skill พิเศษนะครับผมจะทำการ summon 3 ตัวละครออกมาช่วยเราโจมตีนะครับผมก็คือน้อง Rui อากาสะแล้วก็โคคุชิโบนะฮะ ลองดูครับผมกด R ครั้งแรกนะฮะ จะเป็นอาคาสะออกมานะครับผมซึ่งอาคาสะจะต่อยหมัดรัวใส่นะ <laughs> skill นี้ cooldown ประมาณ 11 วินะครับผมแล้วจะติด global cooldown ประมาณ 7 วินั่นเองนะทุก skill ติด global cooldown 7 วิหมดเลยนะครับผม มาอีกรอบนึงฮะ กด R อันนี้เป็นโคคุชิโบนะครับผม ใช้ปานจันทานะถ้าเราอยู่ในระยะการโจมตีของอาคาสะหรือว่าโคคุชิโบเราก็จะติด slow ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งฮะ นี่นะฮะจะเป็นการ summon น้อง Rui นะครับผมน้อง Rui จะทำการดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเรานั่นเองนะฮะนี่ลอง skill จนเช้าเลยนะโอเคไปดู skill ที่3กันนะครับผม skill ที่3นี้นะฮะเป็น skill ที่คล้ายๆกับ skill ที่2เลยแต่จะเป็นการ summon ตัวอื่นมานะครับผมก็คือทามโยะนะฮะแล้วก็ summon อาวุธนะครับผมอาวุธของอสูรจำไม่ได้แหละ <laughs> อสูรเทงูป่ะถ้าจำไม่ผิดนะไม่ใช่สีอสูรที่ใช้หอกอ่ะจำได้แค่นั้นแหละแล้วก็ summon ซึซามารุกับยาบะออกมานะครับผมเดี๋ยวมาลองครั้งแรกฮะกดครั้งแรก อันนี้ summon ทามโยะนะครับผมทามโยะจะทำการ heal ให้กับเรานะครับผม heal ก็ประมาณ 10% หรือเปล่านะ ประมาณนั้นนะ skill นี้ก็รีพอๆกันเลยนะนี่ผมมีคนวิ่งไปทำภารกิจหรือเปล่า <laughs> โอเคกดอีกรอบหนึ่งนะครับผมกดที่ เป็นการ summon อาวุธนะครับผมอาวุธนี้ก็นี่คุ้นๆไหม ถ้ายืนก็ใช้ได้นะครับผมและระหว่างใช้นี่ก็คือเราสามารถกด skill ได้ด้วยนะ บอกเลยว่ามันเพิ่มระยะการโจมตีแล้วก็ damage แหละ นะครับผมโอเคมาดูอีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งกดตัว T นี่ฮะเป็นยาฮาบะนะครับผมยาฮาบะกับซึซามารุออกมานะฮะจะทำการ combo ก็คือซึซามารุจะทำการโยนลูกบอลทามาริออกไปนะฮะยาฮาบะก็จะใช้ลูกศรควบคุมใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผมนะโอเค โอเคครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมกับการรีวิวมนต์อสูรโลหิตบิวะนะครับผมบอกไว้เลยว่าที่ผมไม่ได้บอก combo ไปเพราะว่าคนมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับผมบางคนอาจจะเอา skill หนึ่งเข้าไปหานะฮะแล้วก็ตีตีตีนะฮะ แต่บอกไว้ก่อนว่ามัน skill มันรีนานไปก็เลย combo มันน้อยมากๆนะครับผมเห็นส่วนใหญ่แค่ตีตีตีแล้วก็ลุ้นให้ได้น้อง Rui เอานะฮะแล้วจะได้ตี combo อีกรอบนั่นเองนะครับผม แล้วก็มนต์อสูรนี่ก็เป็นมนต์อสูรพิเศษอีกหนึ่งมนต์อสูรนะที่คนเล่นน้อยมากนะครับผมต้องย้ำว่าน้อยมากนะถึงจะอัปเดตมาแล้วนะ โอเค ก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเจอกันนะ
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を。